มาจ้าพี่น้อง ไส้กรอกละเบิ่งเพิ่นยัดแน่นหลายไส้แตกเลยจ้า นี่ อุ๊ย เจ็บ มาซิมเบิ่งพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะบ่าว แซ่บนัวผงชูรสพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง แอบใส่ผงแหนมนิดนึง เพราะหยัง เพราะว่าย้านมันบ่ส้มไวจั่งซี้นะ ก็เลยเอาผงแหนมใส่ พอรอให้เพิ่นส้ม 2 มื้อได้กินเลย เห็นบ่พี่น้องเอ๋ย แซ่บเวอร์วัง ผู้ใดอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งไส้กรอกนี่ ผู้ใดอยากได้สูตร ก็เขียนคอมเมนต์ไว้เด้อจ้า เดี๋ยวสาวไทยสิมาเฮ็ดอีกรอบหน้า สาวไทยสิบอกสูตรใส่อิหยังแหน่ แต่สาวไทยก็เคยเฮ็ดโดนมาแล้วล่ะ เฮ็ดอีกก็ได้ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ต้องการเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮ็ดเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้วก็ลองซิมเบิ่ง ก็โอเค แต่ว่าเบิ่งแล้วไส้เพิ่นแตก เพราะว่าไส้รอบนี้พ่อใหญ่เพิ่นซื้อมา เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นแล้ว ทีนี้ไส้มันใหญ่มันหนาพี่น้อง ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอยู่ แซ่บเสยพี่น้อง แซ่บเสย อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ ไปแล้วจ้า นี่เลย นี่อบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะ อันนี้สองแถวนี่เป็นวุ้นเส้นนะพี่น้องจ้ะ ส่วนแถวนี้ตัดออกมาเบิ่ง เพราะเพิ่นแตกก็เลยได้ตัดออกมานี่ คดนี่ สองคดนี่ บ่ใส่วุ้นเส้นพี่น้องจ้ะ สรุปแล้วอันวุ้นเส้นน่ะเปรี้ยวคักกว่าอันบ่มีวุ้นเส้นพี่น้อง แซ่บเด้อจ้า แซ่บพุ้นน่ะ ไปแล้วพี่น้อง เอามาให้เบิ่งซื่อๆ แซ่บเสย สูตรอร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ สูตรเดาเอาเอง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย